ชาวนาใน 7 จังหวัดรวมตัวกันปิดถนนพระราม 2 บริเวณแยกวังมะนาวทำให้การจราจรทางภาคใต้ทั้งขาเข้าและขาออกใช้การไม่ได้ค่ะโดยแกนนำยืนยันนะคะว่าปิดถนนจนกว่าจะได้รับค่าจำนำข้าวค่ะ เกษตรกรชาวนาอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรียังคงปักหลักเรียกร้องเงินค่ารับจำนำข้าวจากรัฐบาลโดยการยึดพื้นที่บนถนนพระราม 2 บริเวณแยกวังมะนาว ล่าสุดกลุ่มชาวนาจาก 7 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดนครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และราชบุรีประมาณ 1,200 คน ได้ไปสมทบและปิดถนนเพชรเกษมบริเวณใต้สะพานต่างระดับวังมะนาวทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรไปมาได้ทั้งสองเส้นทางทั้งฝั่งขาลงใต้และขาเข้าจังหวัดราชบุรี ทำให้รถที่มาจากกรุงเทพมหานคร นครปฐมเข้าราชบุรีไม่สามารถผ่านไปยังจังหวัดเพชรบุรีได้ต้องใช้เส้นทางเลี่ยงเข้าบ้านมณีลอยไปทางตำบลไพรสะเดาอำเภอปากท่อและเข้าสู่ตำบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อย หรือไปออกที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีซึ่งระยะทางจะอ้อมไปอีกกว่า 10 กิโลเมตร ส่วนเส้นทางที่มีการปิดเพิ่มอีกคือถนนพระราม 2 บริเวณทางเลี่ยงเข้าหมู่บ้านวังมะนาวหมู่ 5 ตำบลวังมะนาวซึ่งเดิมใช้เป็นเส้นทางเลี่ยงที่ให้รถวิ่งลงภาคใต้ได้แต่ว่าขณะนี้ชาวนาได้ปิดถนนบริเวณดังกล่าวทั้งหมดทำให้รถที่มาจากถนนพระราม 2 สามารถเลี้ยวซ้ายลงภาคใต้ที่บริเวณบ้านคลองโคนยี่สารตำบลแพรกหนามแดงอำเภออัมพวาแล้ววิ่งเลียบชายทะเลเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรี อย่างไรก็ตามการปิดถนนทั้งสองเส้นทางนี้ส่งผลให้การขนส่งรวมทั้งการจราจรที่ลงสู่ภาคใต้ต้องชะลอตัวอย่างมากเนื่องจากว่าเส้นทางเลี่ยงนั้นแคบและเป็นเส้นทางที่ต้องวิ่งสวนทางจึงทำให้รถต้องชะลอตัวและติดขัดเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตร ตัวแทนชาวนาระบุนะคะว่าจะปิดถนนจนกว่าจะได้เงินค่าจำนำข้าวแม้ว่าจะต้องปิดเป็นเดือนก็ต้องทำพร้อมขอโทษประชาชนที่ทำให้ต้องลำบากในการเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นที่อ้อมกว่าเพราะชาวนาเดือดร้อนไม่มีทางออกทางอื่นที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลลงมาดูแลอย่างเร่งด่วน